สวัสดีค่ะ ACAR News นะคะ วันนี้นะคะป้อมนะคะอยู่กันกับ MG5 ค่ะสำหรับ MG5 นะคะ ปีนี้ไม่ใช่ MG5 อย่างเดียว MG Sale ในประเทศไทยเขาอยู่ในประเทศไทยมา 10 ปีแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามีโอกาสได้นำเจ้าตัวนี้ของเขาค่ะ คือ MG5 นะคะ เป็นรถในกลุ่มของพวกEco แล้วก็ B segment นะคะ เราจะมาทดลองกันค่ะ และช่วงนี้มันก็จะใกล้ฤดูร้อนแล้วนะคะ ก็เลยวางแผนว่าจะนำคันนี้นะคะไปเลียบทะเลไปส่องแถวชายหาดไปส่องร้านอาหารที่ชิคๆนะคะน่านั่งไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟหรือร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวป้อมจะพาเขาไปทดลองพร้อมกับพาเพื่อนๆทุกคนไปชิมอาหารนะคะ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวจะใส่ข้อมูลของร้านที่น่าสนใจไว้ให้ตามกันไปเช็คอินเลยนะคะ ไปค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ออกเดินทางกันแล้วนะคะกับ MG5 ค่ะ อย่างที่ป้อมได้บอกไปแล้วนะคะว่าเรา ใกล้กับฤดูร้อนแล้ว เพราะฉะนั้นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นเรื่องของ ทะเลนะคะ แล้ววันนี้ก็เลย จะไปดูในระยะทางที่ไม่ไกลกรุงเทพมากนักนะคะ เราก็เลยจะไปที่บางแสนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าที่บางแสนเนี่ยมีร้านอาหารใหม่ๆ หรือร้านกาแฟใหม่ๆที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราตามกันไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวไปพร้อมกันค่ะ ค่ะสำหรับการเดินทาง เส้นของตะวันออกนะคะ ก็สะดวกมากเลยค่ะ โดยเฉพาะบ้านเราเนี่ยจะอยู่ฝั่งลาดพร้าวนะคะ เราก็สามารถที่จะขึ้นทางด่วนนะคะ เรียกว่าเป็นลอยฟ้า หรือจะมามอเตอร์เวย์ก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราเลือกที่จะขึ้นลอยฟ้ามานะคะ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ก็น่าจะถึงแล้วบางแสน ประกอบกับเรามีรถสมรรถนะดีๆ อย่าง MG5 นะคะ เรียกว่าขับได้สนุกเลยทีเดียวค่ะ แม้ว่าจะเป็นรถ B segment นะคะ แต่ก็ตอบโจทย์การใช้งานที่ชอบความคล่องตัวนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะลองเข้าไปชมหรือว่าไปดูข้อมูลของ MG กันก่อนได้นะคะสำหรับการเดินทางบนทางด่วนนะคะ เป็นการขับแบบเส้นทางยาวๆเนี่ย MG5 เนี่ย ให้ความรู้สึกที่ดีมากนะคะ ในเรื่องของช่วงล่างเขาทำให้เราเนี่ยมั่นใจนะคะ เพราะว่ามันมีความนิ่งมากเลย แล้วก็ขับได้ไม่กังวลนะคะว่าเรื่องของการเร่งแซงหรือในระยะ ความเร็วประมาณ 100 ถึง 120 เนี่ย ชัวร์ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจากทางขึ้นที่ลาดพร้าวนะคะ ตอนนี้จะถึงทางลงชลบุรีเราจะเสียค่าทางด่วนกี่บาท ค่ะในวันธรรมดาเนี่ยก็จะดีหน่อยนะคะรถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยโหยรถจะยาวมากเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะมาเที่ยวเสาร์อาทิตย์มี Easy Pass จะดีกว่านะคะ70ทอน30 บาท ค่ะถ้าลงทางด่วนแล้วนะคะ เราจะไป อ่างศิลา ก็ควรจะวิ่งเข้าถนนสุขุมวิทนะคะ แล้วก็ไปวิ่งเลียบชายหาด และเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ร้าน Bar and Restaurant ชื่อว่าบุฟเฟ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามันมีแต่ละโซนแล้วเราจะกินโซนไหนดีไปกัน เรามากินตอนกลางวันนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่เป็นโซน มีโซนห้องแอร์กับโซนที่เป็นชายหาดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปโซนชายหาดกัน เมื่อกี้เราเห็นร้านกาแฟแล้วเนาะ ตอนนี้ก็จะมีเป็นเบเกอรี่ตรงนี้ด้วย อันนี้โซน outdoor ที่บอก น้องเขาก็จะแนะนำเราว่ามี2โซน มีโซนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นเก้าอี้ clean ๆนั่งสบายหน่อย แล้วก็โซนด้านขวา ด้านขวาก็จะติดทะเล ส่วนใหญ่ด้านขวาก็จะนั่งช่วงเย็นนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไปดูด้านขวากันก่อนดีกว่า ที่หน้าหาดนี่จริงๆแล้วเรียกว่าเหมาะกับการนั่งตอนเย็นมากๆเลยนะ แต่ว่าแม้เราจะนั่งกันตอนเที่ยงนะคะ แต่ก็ชิลมากเลยค่ะ แล้วก็อาหารที่นี่หลากหลายจริงๆค่ะ หลังจากที่เราได้เลือกแล้วก็สั่งมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารแบบว่าต้มยำหรืออาหารจืดๆกินคล่องๆคอนะคะ อย่างพวกยำหรือว่าแม้กระทั่งของแบบว่า กินชิลๆอย่างพวกทอดมันนี่ก็อร่อยค่ะ ถ้าใครชอบนะคะรส นิยมชมชอบในความจัดจ้านนะคะ แนะนำเลยค่ะว่าต้มยำอร่อยมาก ยังไงนะคะ ก็ขอฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะคะ ร้านบูฟินนะคะ อร่อยมากค่ะ ค่ะหลังจากที่เรากินอาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปเช็คอินร้านกาแฟกัน เพราะเราบอกแล้วว่ายังไงร้านกาแฟเนี่ยตอนเนี้ยในจังหวัดชลบุรีบางแสนพัทยาเนี่ยโหมีร้านกาแฟเก๋ๆเยอะมากมายเลย แต่เรามาที่บางแสน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปกินกาแฟกันนะคะ แอบดูรีวิวร้านเด่นๆมาบ้างแล้วนะคะ แต่เราว่าเราจะไปร้านนี้เลยค่ะ White House ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงจุดเช็คอินที่ 2 ของเรากันแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้อิ่มท้องกับอาหารกลางวัน แล้วตอนนี้เราก็มาดื่มกาแฟกันค่ะ ตอนนี้เรามาที่ร้าน White House นะคะ ร้าน White House เนี่ยจะอยู่ในพื้นที่ของทหารเรือนะคะ โดยวิ่งเลยขึ้นมาจากทางหาดวอนภาขึ้นมาเกือบถึงศรีราชานะคะ ก็จะมาดูร้านนี้เขามีรีวิวเยอะเลยนะคะ ว่าเป็นร้านที่สวยแล้วก็มี กาแฟเบเกอรี่อร่อย แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปพิสูจน์กันค่ะ เข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้เราเลือกที่นั่งได้แล้วค่ะ นั่งรับลม ริมทะเลอีกแล้ว ตอนนี้ก็ลมระบึงเลยนะคะ เดี๋ยว นั่งสักพักหนึ่ง สั่งเครื่องดื่มเย็นๆ หรือกาแฟมา ช่วยทำให้ท้องตึงๆของเราเริ่มผ่อนคลาย เดี๋ยวดูเมนูกันก่อนนะคะ ที่นี่ไม่ใช่มีแค่กาแฟอย่างเดียวนะคะ ยังมีอาหารด้วย โอ้ เป็น อีสานซิ่ง เขาเขียนว่าอีสานซิ่งนะคะ เป็นมีเมนูแบบอีสาน แต่อาจจะรสชาติแบบ กลางๆเนาะ อ๋อ อาจจะเป็น partner นะร้านที่เป็น partner กัน เพราะในเมนูเป็นร้านอีสานซิ่งริมเล แต่ว่าเมื่อกี้เรากินข้าวมาแล้วเนาะ ตอนนี้กาแฟอย่างเดียวดีกว่า ค่ะและภารกิจในวันนี้ของเรานะคะ ที่ขับ MG5 มาเช็คอินที่บางแสนนะคะ ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ทั้งไปรับประทานอาหารที่ร้านบูฟิน แล้วก็รับประทานกาแฟกันอย่างอิ่มหนำสำราญที่ร้าน White House นะคะสำหรับ EP หน้านะคะอาคาจะไปที่ไหนอีกนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตลาไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยค่ะ ไปค่ะ